สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีน้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ Sam Trucks เทรลเลอร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะเห็นแปลกๆนะครับ <laughs> ก็ไม่แปลกหรอกฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สะเดานะครับ อยู่ที่สะเดาสงขลานะฮะ ที่เมื่อวานนี้ หรือว่าคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมข้ามไปมาเลเซียนะฮะ ก็คือเอาตู้มาจากกรุงเทพนะครับ ที่ว่าไปรับงานที่ปลวกแดงระยองนะฮะ เมื่อวานโรงงานเสร็จ วันนี้ยังไม่มีงานกลับนะครับ เป็นวันหยุดของมาเลเซียด้วย นะ ทีนี้ผมก็เลย จะเอาหางนี้นะฮะ เป็นหางพื้นเรียบครับ จะเอาหางนี้ไปรับงาน ที่อื่นก่อนนะครับ ก็คืนนี้จะไปรับงานที่สุราษฎร์นะครับ คืนนี้จะเดินทางไปที่สุราษฎร์นะครับ ไปรับงานพรุ่งนี้เช้า แล้วก็จะกลับเข้าไปส่งงานที่มาเลเซีย เหมือนเดิมนะครับ แต่ครั้งนี้จะเป็นงานผ้าใบนะฮะ เที่ยวนี้จะเป็น Isuzu GXZ 360 นะครับผม กับหางพื้นเรียบนะฮะ ส่วนหางก้างสามเพลาที่ลากมาเมื่อวาน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะให้ เพื่อนๆเอากลับกรุงเทพนะครับ นะเราก็จะสลับหางกันนะครับ หางนี้จะจอดไว้นี่ก่อน จะเอาคันโน้นไปก่อนนะครับ จะเอาหางโน้นพื้นเรียบไปวิ่งงานก่อน วันพุธนะครับ ถ้าโชคดีวันพุธเราก็จะได้งานกลับกรุงเทพนะครับ โอเค ตอนนี้ก็4 โมงแล้ว เราต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันนิดนึง มีสเตรัสผ้าใบอยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาสเตรัสของกัน ที่ออฟฟิศ โอเค
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down. I was angry before, but I circled the drain in my mind.
I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตท.ที่คูหานะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่สุราษฎร์ จอดแวะเติมน้ำมันก่อนนะฮะ เราจะเติมให้เต็มถังทีเดียวแล้วก็ไปกลับสุราษฎร์นะครับเข้ามาเลเซียเลยนะฮะ จอดแวะเติมน้ำมันก่อนตอนนี้ฝนตกอีกแล้วปล่อยๆ
Don't let the sun
กราบสวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีน้องใหม่ทุกคนแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนตอนเช้าด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ บริษัท PST พาราวูดนะครับที่ บางสวรรค์สุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมมางานผ้าใบคันเดียวนะฮะ ส่วน รถอีก2คันคันนี้คันโน้นเป็นงานตู้นะครับ มีผมคนเดียวผ้าใบไม่รู้ว่าจะคุมผ้าใบได้ไหม เอาไว้ติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับขอโหลดไม้แล้วก็คุมผ้าใบกันก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมา <laughs> ถ่ายคลิปให้ดูว่าสภาพจะเป็นยังไงจะทุลักทุเลขนาดไหนนะครับผม ครับตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะฮะชั่งน้ำหนักรถเปล่าเสร็จแล้ว จอดเข้าที่รอ โหลดไม้นะครับ รอโหลดไม้ขึ้นรถ ก็น่าจะเป็นไม้อันนี้นะฮะเป็นไม้อบนะครับเป็นไม้ยางอบ นี่ฮะจอดเข้าช่องเรียบร้อย โอเคเราไปเจอกันตอนโหลดเสร็จอีกทีนึงนะครับ ไปดูการคุมผ้าใบว่าจะทุลักทุเลขนาดไหนนะฮะตอนนี้ได้ขึ้นไม้เสร็จแล้วครับ ทาง คนงานกำลังจัดเก็บความเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้ไม้บนรถเราเป็นระเบียบนะฮะ ก็ได้เทสน้ำหนักเรียบร้อยแล้วน้ำหนักก็50 ตันพอดีนะครับ50 ตันเป๊ะนะฮะ <laughs> เที่ยวนี้ก็หนักหน่อยนะครับนานๆทีจะได้วิ่งงานแบบ50 ตันนะครับ <laughs> ก็สูสีครับสูสี ตอนนี้กำลังจัดเก็บความเรียบร้อยอยู่หลังจากนั้นเราก็จะไปคุมผ้าใบนะครับ ก็ถือว่าที่นี่ก็โอเคครับสำหรับงานผ้าใบเที่ยวแรกของผมนะครับ แดดร้อนแล้ว9 โมงกว่าแล้ว ผมจะคลุมผ้าใบยังไงเนี่ย โอ้ย ใครก็ได้ช่วยผมที <laughs> รู้สึกเครียดหน่อยๆนะฮะ นานๆทีมาคลุมผ้าใบ โอ้ย9 โมงกว่าแล้ว แดดร้อนแล้ว <laughs> ผมจะคลุมผ้าใบยังไงเนี่ย รู้สึกเครียดหน่อยๆนะครับ กับงานคลุมผ้าใบ เพราะว่า นานๆเป็นปีนะครับกว่าจะได้มาคลุมผ้าใบทีหนึ่งนะ ความเรียบร้อยก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ <laughs> นะใครก็ได้ช่วย Sam Trucks ทีนะครับ Sam Trucks รู้สึกจะไม่ค่อยโอเคนะครับ พอรู้สึกตอนนี้นะ โอ้ยเพื่อนๆคลุมผ้าเสร็จแล้ว นะ กว่าจะเสร็จนะครับ <laughs> เล่นนะซะเกือบไม่รอดนะฮะเกือบเป็นลมนะ โอ้โหหลังจากที่ไม่ได้คลุมผ้าใบมา เป็นปีนะครับ ก็กลับมาอีกทีนึงนะฮะกับคลิปคลุมผ้าใบนะครับ บอกได้เลยว่าโคตรเหนื่อยอ่ะโอ้ยอีพออีแม่ซอยข่อยแน่ <laughs> โอ้ย นะยังหัวเราะได้นะครับยังหัวเราะได้ยังเล่นได้นะ <laughs> ห้ามด่านะครับ MC ห้ามด่านะคลุมผ้าใบไม่เป็นห้ามด่านะครับนะ โอเคเสร็จแล้วเราก็จะออกเดินทางกันนะครับผม ไปแล้วครับ และตอนนี้เราก็ได้เอกสารมาแล้วนะครับผมเราก็จะออกเดินทางกันเลยนะฮะไปทางสุราษฎร์นะครับเอ้ย <laughs> โอ้ยคลุมผ้าใบจนบ้าบอไปแล้วนะฮะ <laughs> ต้นทางสุราษฎร์ปลายทางสะเดานะครับผม ก็ ไว้เจอกันที่สะเดาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตอนนี้ขอขับรถก่อนนะฮะไม่ไหวแล้วครับหิวข้าวครับเที่ยงแล้วฮะยังไม่ได้กินอะไรเลยนะฮะ <laughs> นะงานจะหนักแค่ไหน Isuzu GXZ 360 เอาอยู่นะครับผม <laughs> นี่เขาไม่ได้จ่ายนะฮะ จะขึ้นเนินขึ้นเขา Isuzu GXZ 360 เอาอยู่ครับ <laughs> เอาเข้าไปช่วงนี้ขายของเก่งนะ <laughs> นี่เขาไม่ได้จ่ายนะครับ <laughs> นี่50 ตันนี่กูจะขึ้นเขาไม่รอดอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ยังพูดเล่นอยู่ได้นะ <laughs> โอ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับดันให้สุด เอามาดิครับเบิ้ลรอบตัดเลยครับผมสับเกียร์นี่เหยียบคลัตช์ไม่ทันเลยครับเอาดิครับ นะ เรามันสายคานนะฮะ เรามันสายคานไปแค่นี้พอนะครับ ไปแค่นี้พอนะฮะ โอ้ย ก็ สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะฮะก็ สำหรับวันนี้ก็เช้าแล้วนะครับเป็นเช้าวันใหม่หลังจากเมื่อวานที่ผมได้ไป ใส่ไม้นะครับที่คลุมผ้าใบมาเมื่อวาน สำหรับเช้าวันนี้เราก็ จะเดินทางเข้ามาเลเซียนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงนะครับผมก็ได้เอกสาร ผ่านแดนมาแล้วนะครับ ก็จะรีบเข้าไปนะครับเดี๋ยวสายๆรถติดนะครับเพราะไม่รู้ว่าเดี๋ยวสายมาเนี่ยอาจจะมีรถเพื่อนๆที่มาจากกรุงเทพเยอะแยะเลยนะฮะเราก็ต้องรีบเข้ารีบออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ลงของตอนไหนครับโกดังอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลย <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยนะครับเห็นผมมาจากกรุงเทพแล้วก็มาวิ่งไม้สายใต้มาวิ่งงาน ที่สายใต้อะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้อะไรมากมายนะครับผมก็โทรถามเพื่อนนะครับถามน้องๆถามพี่ๆที่อยู่ในทีมงานนะฮะ ว่าโรงงานที่เราจะไปอยู่ตรงไหนเขาเปิด กี่โมงเปิด รับรถกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยขั้นตอนในการเดินเอกสารแต่ละอย่างก็คือ ผมก็ถามทีมงานนะครับทีมงานเราให้ความช่วยเหลือตลอดนะครับ คือมีปัญหาอะไรก็ติดต่อกันได้นะครับเรื่องเส้นทางเรื่องการเดินเอกสารหน้าด่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าของแต่ละบริษัทจะไม่เหมือนกันนะครับวิธีการจะไม่เหมือนกัน การติดต่อชิปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดต่อรุ่นพี่แล้วก็ เพื่อนๆในทีมงานเรานะครับ โอเคครับ เราจะเข้ามาเลกันนะฮะ
Machine
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอขอบคุณน้องใหม่ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วนะครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยครับผม สวัสดีครับ
Paya masa, ama, yadla bas.